สบายดี มื้อนี้มาพบกับสาวลาวพาม่วน มื้อนี้หมูน้อยพามาตลาดอาหารสดของเอ่อเป็นตลาดอาหารสดของญี่ปุ่นเนาะเอ่อซึ่งตั้งอยู่อ่าซอยทองหล่อเดี๋ยวหมูน้อยจะพาเข้าไปเบิ่งอ่าบรรยากาศข้างในตลาดเนาะเพราะว่าหมูน้อยก็บ่เคยมา แต่ว่าหมูน้อยสิได้อีหยังสิซื้ออีหยังแด่เดี๋ยวฝากเบิ่งนำกันเด้อ หมูน้อยก็ได้ย่างเบิ่งอ่าบรรยากาศข้างในแล้วเนาะ อาหารซเอ่อมันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบอารมณ์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยแหละ มันก็จะมีของแห้งพวกของสดที่นำเข้ามาแล้วก็จะมีเนื้อแบบ เป็นหมูน้อยบ่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อนำเข้ามาบ่หรือว่าจั่งใดแล้วก็มีผลไม้ผลไม้น่าเท่าที่หมูน้อยเบิ่งน่าจะเป็นผลไม้นำเข้ามา เดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดหมูน้อยจะแพนบรรยากาศข้างในห้าเอ่อตลาดให้เบิ่งเด้อหรือว่า เอาง่ายๆเนาะมันก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของญี่ปุ่นนั่นแหละ นี่เป็นนมโอ้สตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่นำเข้าเลยเด้อ ราคากะค่อนข้างจะแพงอยู่ แต่ว่ามันก็เหมาะสมสำราคาเพิ่นขายนั่นแหละ แต่ก็ลูกใหญ่กว่า ลูกใหญ่ดีเดะอืม อันนี้มันคืออันนั้นบ่สำหรับที่หมูน้อยเข้าใจมันคล้ายคือดอกดอกที่มันเกิดจากข่านะ แต่ว่าเขาเจ้าฮ้องว่าขิงญี่ปุ่นว่าซั้น อันนี้มันเก็บข้างนอกได้ไหมคะ ประมาณกว่าจะกลับถึงบ้านก็ประมาณสองสามทุ่มอะค่ะ
ผมมีน้ำแข็งให้อะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ตอนนี้หมูน้อยก็ออกจากอ่าตลาดมาแล้วเด้อ ຮ້ານເພິ່ນເປີດເວລາເກົ້າໂມງຫາໜຶ່ງທຸ່ມ ແລະອາຫານສົດໃໝ່ຈະເຂົ້າມາທຸກມື້ວັນອັງຄານແລະວັນສຸກເນາະ ອ່າ ຖ້າໃຜຢາກມາໝູນ້ອຍອ່າແນະນຳເລີຍເນາະ ເພາະວ່າອາຫານກໍມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ ສຳລັບໃຜທີ່ມັກແບບວ່າພວກອາຫານສົດ ພວກອາຫານญี่ปุ่นนะ อืม <laughs> ແນະນຳມາໄດ້ ແລະຕອນນີ້ໝູນ້ອຍກໍຈະມຸ່ງໜ້າເພື່ອໄປຕະລ່ອນຫາຂອງກິນຕາມພາສາໝູນ້ອຍເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເທື່ອວ່າຊິໄປໝ່ອງໃດ ດຽວຝາກເບິ່ງນຳກັນເด้อວ່າໝູນ້ອຍຈະໄປກິນຮ້ານໃດ ຈະພາໄປເລາະໃສເນາະ ດຽວຕອນນີ້ຂໍນັ່ງລົດໄປກ່ອນ ໄປນຳກັນເด้อ
ຕອນນີ້หมูน้อยก็อยู่ที่ຮ້ານອາຫານໄທເຫີຊວນເນາະ หมูน้อยพามากินติ่มซำอ่าบุฟเฟ่ต์ติ่มซำหัวละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท บวกบวกบวกเด้ออ่าຮ້ານເพิ่นจะเปิดเป็นอ่าสองรอบเนาะ มีรอบอ่า สิบเอ็ดโมงหาบ่ายสอง และการรอบที่หมูน้อยจะมากินตอนนี้ก็คือรอบอ่าหกโมงหาสี่ทุ่ม เดี๋ยวเป็นจั่งใดหมูน้อยพาเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะ ตอนนี้หมูน้อยก็อยู่ในຮ້ານອາຫານເນາະ หมูน้อยก็เบิ่งเมนูอีหยังอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าสำหรับไผที่เข้ามาเนาะมันก็จะมีแบบเมนูอาหารประมาณนี้สำหรับที่เป็นหัวบุฟเฟ่ต์ห้าร้อยห้าสิบเก้าเอ้ยห้าร้อยห้าสิบห้าบาท อันนี้จะเป็นอ่าเมนูเพิ่มเติมเนาะก็แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีก จะเป็นประมาณนี้เด้อนี่มันก็จะมีพวกอาหารอีหยังเพิ่มเติม ແຕ່ວ່າໝູน้อยเลือกได้แล้วว่าหมูน้อยสิได้อ่าสิเอาอิหยังเนาะ เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวสั่งอาหารก่อนเด้อ เดี๋ยวถ้าอาหารมาอีก เดี๋ยวหมูน้อยจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ และแล้วตอนนี้อาหารหมูน้อยก็ได้มาแล้วเนาะ อ่า ต้องท่าติ่มซำก่อนประมาณซาวนาทีห้าสิบปลายนาทีแหละ แต่ว่าเพิ่นเอามาส่ำนี้ก่อนแล้วหมูน้อยก็ยกมาถ่ายให้เบิ่งก่อน อันนี้จะเป็นไก่ดองน้ำ อ่า ไก่ดอง อ่า เหล้า <laughs> ส่วนอันนี้จะเป็น อ่า หูฉลามเนาะ นี่จะมาเป็นหูแบบนี้เลย ส่วนนี้จะเป็นกระเพาะปลา นี่จะเป็นกระเพาะปลา แล้วส่วนอันนี้จะเป็นปลานึ่ง อ่า ซีอิ๊วขาวนี่แหละ เอ่อ ปลานึ่งซีอิ๊วขอโทษ อ่า หมูน้อยก็บ่เคย อ่า ตั้งแต่มาอยู่ประเทศไทยเนี่ยไปบ่เคยกินติ่มซำในประเทศไทยจักเทื่อ แต่จะบ่รู้ว่ารสชาติจะแซ่บคืออยู่บ้านเราอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวหมูน้อยขอชิมก่อนเนาะ กินไปเว้าไปตามภาษาหมูน้อย อื้อหือ คำแรก กินเหล้าก็หึงไว้ก่อน ก็อาจจะเป็นรสชาติของร้านเพิ่นก็ได้ ไก่นุ่ม ไข่บ่เหนียวเลย ไก่โคตรนุ่มเลย อืม ต่อมากระเพาะปลาเนาะ เอ้ย ขอโทษ เป็นหยังบ่มักหลงแต่ว่ากระเพาะปลา หูฉลาม สงสัยต้องแบบ โยกง่ายกระเพาะปลากับหูฉลามละ อืม อืม กระเพาะปลาโคตร เอ้ย ขอไป เดี๋ยวตีปากตัวเองก่อน หูฉลามเนาะ น้ำโคตรแซ่บโคตรหอมเลยแหละแบบ อืม อันนี้หมูน้อยยกโป้ให้เลย ต่อมานี่ อันนี้คือกระเพาะปลาของแท้เนาะ กระเพาะปลาอีหลีอีหลอเลย บ่แม่นหู เอ้ย บ่แม่นเอาฉลาม เอ้ย หูฉลามมาแต่มาเปลี่ยนกระเพาะปลา เอากระเพาะปลามาเปลี่ยนหูฉลาม เล่นเองงงเองอันนี้ เอาอืม ອະທິບາຍບໍ່ຖືກ ຮູ້ແຕ່ວ່າລົດຊາດອາຫານທຸກຢ່າງແຊບ ແຕ່ວ່າหมูน้อยบ่มีแบบว่าบ่มีวิธีบอกคือว่ามันแซ่บแบบญ้อนหยังมันหอมอิหยัง คือถ้าเป็นตามหมูน้อยเองหมูหมูน้อยบอกว่าแซ่บอีหลี อืม อันนี้ลืมบอก อันนี้เป็นอ่าปลานึ่งซีอิ๊ว ปลาอิหยังวะโคตรนุ่มเลยทุกคน ทุกคนคือบอกปลาโคตรนุ่ม เดี๋ยวหมูน้อยขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอิหยังมาเพิ่มเติมเดี๋ยวหมูน้อยจะถ่ายให้เบิ่งเพิ่มอีกเนาะ
อันนี้ติ่มซำหมูน้อยก็มาแล้วเนาะ แต่ว่าหมูน้อยจะขอสั่งที่อ่าที่ขอซิมอ่าตัวที่หมูน้อยสั่งมาเพิ่มก็คือเป็ดปักกิ่งเนาะ ขอซิมเป็ดปักกิ่งก่อน อืม แต่ว่าขออนุญาตใช้มือได้บ่ มันบ่ถนัดนะ เออ แบบนี้เนาะ นี่ นี่เป็ด ใส่หมักแตงลงไป ใส่หัวหอมลงไป อ่า อันนี้เป็นขิงดอง ต่อมาก็จะเป็นน้ำจิ้มเนาะ อึ๊บ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน นี่
อื้อหือ พอดีหมูน้อยอ่ะเฮ็ดอ่าหาก็เฮ็ดแข้วมามื้อนี้เนาะ มันเลยอาจจะเคี้ยวยากหน่อยหนึ่งค่ะสำหรับเป็ดปักกิ่งเพิ่นเนาะเนื้อเป็ดเพิ่นย่างมาได้กรอบกรอบดีสุดๆเลยแหละ แล้วก็ส่วนแป้งแป้งจะมีความหนานุ่มแน่ มันจะบ่คือร้านทั่วไปที่หมูน้อยเคยกินมันจะเป็นแป้งบางๆ แต่อันนี้นะแป้งอะยอมรับว่าแซ่บ แต่ว่าหมูน้อยเคี้ยวบ่ได้ญ้อนว่าตัวเองแบบไปดึงแข้วมานะ มันจะหย่ำบ่ได้อาหารทุกอย่างมันจะเคี้ยวบ่ได้แบบคงที่ เดี๋ยวหมูน้อยขอซิมติ่มซำก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นอ่าซี่โครงหมู นี่ ດຽวหมูน้อยขอตัวไปกินก่อนเด้อ ตอนนี้หมูน้อยก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เบิ่งอาหาร เกลี้ยงตับอยู่ในพุงของหมูน้อยแล้ว ตกปึ้งๆอยู่นี่ <laughs> แน่นท้องไปเบิดแล้ว อันที่จริงมันจะมีของหวานแน่ อ่า แต่หมูน้อยบ่กินเนาะ เพราะว่าหมูน้อยกินอิ่มหลายแล้ว ถ้ากินอีกหน่อยนึงก็มีอาจจะพุ่งออกเนาะ อ่า สำหรับไผที่อยากมาหมูน้อยแนะนำเลยเนาะ อ่า อาหารรสชาติเพิ่นทุกอย่างนะก็ อ่า โอเคแหละ แต่ก็มันจะมี มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ มันจะมีเมนู อ่า บางเมนูก็ถือแบบว่ายกโป้ให้เลยเด้อ อ่า ตอนนี้หมูน้อยก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดดิ้ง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 ให้หมูน้อยแน่ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของหมูน้อยเนาะ ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านไปนอนก่อน <laughs>